สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ
So baby, do it right, do me right. We can go all the time. We can move fast and rewind. When you put your body on mine and collide, collide.
I just put some ice on my babe. Don't care nothing about no price for my babe. Just like domino.
วันนี้แอนนี่อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้แอนนี่จะมารีวิวในส่วนของ Xpander Cross เอ็ม วาย ยี่สิบสาม สีขาวมุกกันบ้างนะคะอ่าลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่มาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นคันนี้แอนนี่จะทำการส่งมอบให้กับพี่วัดในวันพรุ่งนี้นะคะเนี้ยได้ออปชั่นของแถมอะไรกับแอนนี่ไปบ้างนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วตามไปเลยจ้า แทนนี่เลยค่ะ นี่คือรถของพี่วัดนะคะ ที่มาจากจังหวัดนนทบุรีที่แอนนี่จะทำการส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ก่อนทำการส่งมอบแอนนี่ขอรีวิวหน่อยนิดนึงนะคะ อย่างที่แอนนี่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ารถคันนี้นะคะ ค่าตัวของพี่เขาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ จะเป็นในส่วนของราคาสีขาวมุกนะคะก่อนอื่นแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนาะโลโก้ Xpander Cross นะคะ อันนี้จะเป็นโลโก้สีดำเงานะคะ จะเป็นตัวนูนเนาะอ่ะต่อมาในส่วนของด้านหน้านะคะ รถคันนี้ได้ทำการติดตั้งกล้องรอบคันหรือกล้อง สามหกศูนย์ นั่นเองนะคะ จุดแรกจะอยู่ที่กระจังหน้าตรงนี้นะคะ จุดที่สองที่สามจะอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานะคะ แล้วก็จุดที่สี่จะอยู่ตรงกรอบป้ายทะเบียนด้านหลังตรงไฟสองอ่ากรอบป้ายทะเบียนนั่นเองนะคะ และต่อมาเลยนะคะ นี่คือชุดแต่งสเกิร์ตทรง ViZion นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ daylight สวยๆเยื่อๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งพอเขาอยู่กับรถคันสีขาวแล้วทำให้รถของเขาดูสวยจริงๆนะ และที่ที่พิเศษไปกว่านั้นเขาจะมีในส่วนของสีแดงนะ มีลูกเล่นสีแดงตัดกับตัวรถทำให้รถของเราดูสวยงามกันมากขึ้นนั่นเองจ้า ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วกันศาสตร์ของ Xpander นะคะ ทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Ultimate นะคะ เป็นฟิล์มชั้นดีมืดนอกสว่างใน เอออ่ะต่อมาในส่วนของเบ้าข้อมือเปิดนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นเบ้าข้อมือเปิดแบบเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะอ่ะให้ดูส่วนชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างของทรง ViZion ของพี่เขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีดำและขลิบสีแดงนิดนึงเพิ่มความสวยงามให้กับด้านข้างของตัวรถนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอ้อยังสิ อย่างที่แอนนี่บอกไปว่าต้องรอบคันจุดที่สองและสามจะอยู่ที่กระจกมองข้างจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดไฮไลท์ของงานเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบั้นท้ายพี่เขาเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตทรง ViZion ของเขาก็จะเป็นในส่วนของท่อคู่แบบนี้นะคะ เป็นทรงใบไม้นะ แล้วก็ที่มาพร้อมกับอ่ะตัวนี้จะเป็นส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ จะเป็น สอง จุดนะ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่ะตัวสะท้อนแสงตรงนี้สีแดงให้นะคะ แล้วก็จุดที่สี่ของกล้องรอบคันจะอยู่ตรงกรอบป้ายทะเบียนนะคะ กล้องรอบคันตรงนี้จะเป็นตัวเดียวกับกล้องถอยหลังนะคะ และรถคันนี้ก็คือลูกค้า request ว่าพี่อยากจะติดในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าได้ไหม แต่พี่ขอแค่สาม step อ่ะสาม step อันนี้ก็จัดให้จ้ะซึ่งสาม step ของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่คอนโซลด้านหน้ากดที่รีโมทแล้วก็กดที่ตรงฝาท้ายเหมือนที่แอนนี่กดเมื่อสักครู่นะคะ ต่อมาในส่วนของภายในนะคะ ในส่วนของภายในก็ขาดไปไม่ได้เลยคือกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะคะ มีด้านหลังแล้วต้องมีด้านหน้านะจ๊ะ อันนี้เป็นถาดท้ายให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของพรม ห้า ดี นะคะ พรม ห้า ดี อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดงนะคะ ดูสวยดูพรีเมียม งานที่แอนนี่คัดสรรให้กับลูกค้าแต่ละรายเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าอะไรว่าเป็นงานที่คัดสรรให้อย่างดีพรีเมียมแน่นอนไม่ต้องกังวลจ้า ต่อมาถึงจุดไฮไลท์ของงานเลยแล้วกันนะคะ รถคันนี้ได้ทำการติดตั้งระบบ Blind Spot ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งระบบ Blind Spot ที่แอนนี่กำลังจะนำเสนอเรียกว่าเป็นเวอร์ชันสองแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะสาธิตให้ดูนะว่า กรณีที่รถจอดอยู่ อ่ะหรือกำลังเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เมื่อสักครู่ระบบ Blind Spot เขาก็จะทำงานขึ้นมาเป็นแบบสีแดงแจ้งเตือนนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของภายในอันนี้ขอเริ่มต้นในส่วนของ scuff plate แบบ สอง ชั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็น scuff plate กันรอยตรงประตูเนาะก็คือทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะคะอ่ะให้ดูว่าพรมอันนี้ปูให้ทั่วทั้งคันไหมทั่วทั้งคันจริง ๆนะคะ อันนี้เป็นพรมของแบรนด์ Star Navy นะคะ เป็นงานมาตรฐานเกรด A เกรดพรีเมียมเลยเด้ออ่ะรถคันนี้ไม่มีในส่วนของจอเพดานกลางนะคะ เนื่องจากว่าพี่เขาไม่เอาเนาะอ่ะไม่เอาเราก็จัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนาะ มาเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าตะมุตะมิน่ารักตรงนี้นะคะ ก็คือลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถกับแอนนี่นะได้กันทุกคนแหละเออบอกเลย แล้วก็ที่พิเศษที่กำลังฮิตฮอตมากในตอนนี้นี่คือจอ Android ขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับระบบสั่งการเสียง ซึ่งสั่งการยังไงแอนนี่มั่นใจว่าใครที่เป็น เอฟ ซี แอนนี่จะรู้อยู่แล้วแหละว่าก่อนหน้านี้แอนนี่เคยได้ทำคลิปลงไปแล้วนะคะ ว่าระบบคำสั่งเสียงเนี่ย เขาทำงานยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนนี่ให้ดูในส่วนของภายในของจอเลยละกันว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่นะคะ นี่คือจอ Android ขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะเดี๋ยวแอนจะให้คุณผู้ชมชมในส่วนของภายในแล้วกันว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่แอนนี่ได้ทำการเสร็จและติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่จะเป็นในส่วนของหน้าจอปกติของเขานะ ถ้าเราจะเข้าให้กดตรงนี้นะคะ มันก็จะแสดงในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ในรถนั่นเองนะคะ มีทั้ง Play Store Google Map Google Chrome อะไรต่างๆ Netflix มีให้ YouTube มีให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอนจะนำเสนอในส่วนของกล้องรอบคันเลยละกันเนาะ ในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ แอปของเขาจะเป็น สามหกศูนย์ View ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมเข้าไปได้เลย ซึ่งอันนี้มั่นใจแล้วแหละว่าคุณผู้ชมทุกๆคนเลยอ่ะ คือรู้แหละว่าหลักการทำงานของกล้องรอบคันของเขาเป็นยังไงนะคะ เขาจะมีสองแบบคือแบบ ทู ดี และ ทรี ดี นั่นเองนะคะอ่ะ มั่นใจมากๆว่าทุกคนรู้ว่าเขาทำงานอะไรยังไงบ้างนะคะ หมุนรอบคันหมุนติ้วๆไปเลยจ้า หมุนให้เจ้าของรถปวดหัวไปเลย <laughs> อ่ะตามมาเราจะไปดูในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังที่มาพร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอ เอส หรือระบบความปลอดภัยนั่นเองนะคะอ่ะเรากลับมาอยู่ในส่วนของหน้าจอเนาะแล้วเราก็หาแอปพลิเคชันที่มีคำอ่าเป็นที่ชื่อว่าชื่อแอปพลิเคชันตรงนี้ คุณผู้ชมเห็นไหม เขาจะเป็นรูปกล้องเลย เหมือนกล้องวงจรปิดจับผิดผัวเลยเนาะ <laughs> จิ้มเข้าไปเลยค่ะ อ่า นี่ก็จะแสดงให้เห็นในส่วนของระบบ เอ ดี เอ ดี เอ เอ ดี เอ ดี เอ ดี เอ เอส ปิดก่อน อ่ะ ตอนนี้นะคะ แอนนี่ก็ได้ทำการเปิดในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าที่มาพร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอส หรือระบบ เอ ดี เอ เอส นั่นเองนะคะ เส้นเขียวๆนี้คือแอนนี่กำลังเปิดใช้งานพี่เขาอยู่นะอ่าส่วนด้านหลังจะเป็นยังไงก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูว่าการทำงานของพี่เขาถ้าเราไม่อยากใช้เขาเราต้องเข้าไปตรงไหนเนาะเดี๋ยวกลับให้ดูกล้องหลังก่อนละกันอ่ะโอเค กล้องหน้ากล้องหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะต่อมาที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นี่คือ Quick Charge นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี สีฟ้านะคะ ที่แอนนี่ได้ทำการติดตั้งให้พี่เขาเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองนะคะ ต่อมานี่คือไฟส่องเท้าคู่หน้านะคะ ที่แอนนี่ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ซึ่งคันนี้ลูกค้า request ว่าขอเป็นแบบสีฟ้าอ่ะสีฟ้าแอนนี่จัดให้สีฟ้า แอล อี ดี ซึ่ง match กับตัว Quick Charge เลยนะคุณผู้ชมจริงๆสวยนะ สีฟ้าเออว่าไปได้ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมความหล่อความสวยของพี่เขาไปแล้วทั้งภายนอกภายในนะคะอ่ะรถคันนี้ใช้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี แล้วก็ของแถมชุดแต่งแอนจัดให้แบบพี่คนนี้เลยนะคะ แล้วก็มีอยู่ สาม อย่างนะคะที่ลูกค้าขออัปเกรดนะคะ ในรถคันนี้อย่างแรกเลยก็คือกล้องรอบคันนะคะ อย่างที่ สอง ก็คือฝาท้ายไฟฟ้า สาม step นะคะ แล้วก็อย่างที่ สาม จะเป็นในส่วนของ Blind Spot นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่กำลังรับชมแอนนี่อยู่ตอนนี้นะคะ สนใจกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้เป็นในส่วนของ Xpander รุ่นไหนนะคะ ทั้ง จี ที และ Cross ก็ นี่เลยค่ะแอนนี่แนะนำเลยนะคะ เหมือนพี่คนนี้ออกรถง่าย ๆเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้าแจ้งความประสงค์ของแอนนี่มาได้เลยนะคะ ว่าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ เน้นจุดไหนอ่ะถ้าเน้นในส่วนของดอกเบี้ยก็แจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะ หรือเน้นในส่วนของส่วนลดเงินสด ก็แจ้งมาหรืออยากจะได้แบบว่าชุดแต่งของแถมแบบจัดเต็ม ขอแค่คุณผู้ชมแจ้งแอนนี่นะคะว่าอยากได้แบบไหน อยากให้แอนจัดแบบไหนแจ้งแอนนี่ได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยๆแบบนี้เพียงแค่ add ไลน์แอนนี่มาหรือโทรมาสอบถามแอนนี่เลยก็ได้นะคะ ว่าอยากได้แบบนี้พี่ต้องการแบบนี้พี่อยากเพิ่มอันนี้หรืออะไรก็แจ้งแอนนี่เข้ามาได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่องของ YouTube ด้วยนะคะ ก็คือช่อง YouTube สายไหม by เอกโปรแรงนะคะ และช่องแอนนี่ก็คือช่องมิตซูโปรแรง by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะ ช่องทางเพจ Facebook ของแอนนี่ก็คือมิตซูป้ายแดงโปรแรงแรง by เซลแอนนี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมแอนนี่มีข่าวสารดีๆ มา แจ้งให้กับลูกค้าช่อง YouTube ของแอนนี่และก็ เอฟ ซี ของแอนนี่นะคะว่าในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ทางมิตซูบิชิของเราก็จะทำการเปิดตัวรถใหม่ในรุ่นของ Xpander พี เอช อี วี นั่นเอง Xpander เอช อี วี นั่นเองนะคะ ซึ่งรอชมได้เลยนะคะว่ารูปลักษณ์รูปโฉมของพี่เขาออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เอาใจสายคนที่ชอบ เอช อี วี เตรียมพบกันได้เลยในเดือนหน้านะคะ ถ้ารถมายังไงเดี๋ยวแอนนี่จะ present ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนะคะ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.